ครับ สวัสดีเพื่อนๆที่กำลังรับชมคลิปของเรานะครับ วันนี้เราจะมาปลูกผักหวานป่านะครับ ที่เพาะเมล็ดไว้ ให้เป็นถั่วงอกนะครับ นี่คือลักษณะเมล็ดนะครับ ที่พร้อมลงปลูกในแปลงนะครับ ความยาวก็ประมาณ 5 เซนนะครับ ความยาวราก ผมจะนำแช่น้ำไว้ก่อนนะครับ เพื่อป้องกันรากแห้งนะครับ ให้รักษาความชื้น ระหว่างที่จะเอาไปปลูกนะครับ ลักษณะรากที่ดีนะครับ ที่พร้อมปลูกคือยังไม่มีรากฝอยนะครับ ถ้ามีรากฝอยขึ้นมาแล้ว รากจะเกิดการกระทบกระเทือนนะครับ ปลูกไม่ติดนะครับ ต้องทำด้วยความระมัดระวังนะครับ อย่าให้รากกระทบกระเทือน เมื่อเราได้เม็ดผักหวานป่าที่เป็นถั่วงอกมาแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการปลูกลงในแปลงนะครับ นี่คือพื้นที่ที่เราจะปลูกผักหวานป่านะครับ เราจะปลูกแซมระหว่างต้นลำไยนะครับ นี่คือต้นของปีที่แล้วนะครับที่ปลูก ก็ตายไปก็เยอะนะครับ ที่ติดอยู่ก็มี การเจริญเติบโตก็จะไม่เท่ากันนะครับ บางต้นก็ยังเล็กอยู่ บางต้นก็สูงเท่าหัวแล้วนะครับ ก็อยู่ที่ระบบรากของเขานะครับ ว่าระบบรากของเขาจะสมบูรณ์เร็วแค่ไหนนะครับ สมบูรณ์เร็วก็โตเร็ว เดี๋ยวเราจะมาทำการปลูกกันเลยนะครับ ตรงนี้คือจุดที่เราจะปลูกนะครับ ผมได้นำหลักไม้นะครับ ทำเครื่องหมาย จุดที่จะปลูกนะครับ วิธีปลูกเราก็ทำการพรวนดินครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้ไม้แหลมหรือว่าเหล็กแหลมนะครับ แทงนำลงไปนะครับ แล้วก็นำเมล็ด เอารากหย่อนเข้าไปตรงที่รูที่เราแทงไว้นะครับ ให้เม็ดโผล่เหนือดินมานิดหน่อยครับ หนึ่งหลุมเราจะปลูกอยู่ 2 เมล็ดนะครับ เสร็จแล้วก็เขี่ยเอาใบไม้ คลุมไว้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ที่แปลงของเรานะครับ จะใช้ต้นลำไยนะครับ เป็นพี่เลี้ยง พี่เลี้ยงของผักหวานก็มีต้นแคนะครับ ชะอม มะขามเทศนะครับ แล้วก็ลำไย ต้องระวังนะครับ อย่าให้รากหักนะครับ ถ้ารากหักก็จะไม่เป็นนะครับ หนึ่งหลุมก็จะใส่ประมาณ 2-3 เม็ดนะครับ ดูถ้าเม็ดไม่ค่อยสมบูรณ์หรือว่ารากสั้นนะครับ ก็ใส่ไป 3 เม็ดนะ เผื่อไว้ คลุมด้วยเศษหญ้าเศษฟาง เพื่อป้องกันแสงแดดที่ร้อนครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการปลูกต้นผักหวานป่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าดินแห้งเราก็รดน้ำนะครับ แต่ฤดูนี้เป็นฝนตกนะครับ ช่วงฝนตกทุกคืนเลยนะครับ เมฆฝนกำลังมา ผมก็ไม่ได้รดน้ำนะครับ ฝากติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าต้นผักหวานป่าจะงอกออกมาหรือเปล่านะครับ จะเป็นหรือจะตายนะครับ จะติดหรือเปล่านะครับ มาติดตามกันในช่องของเรานะครับ ฝาก Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องของเราด้วยนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อน สวัสดีครับ